สำหรับโครงการนี้นะครับเกิดจากความคิดริเริ่มจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งที่คณะเนี่ยครับมีการสอนบริหารธุรกิจนะครับและสาขาหนึ่งคือเป็นเรื่องของโลจิสติกส์นะครับซึ่งการทำธุรกิจโลจิสติกส์ปัจจุบันไม่ได้เป็นเรื่องของแค่การขนส่งแต่เพียงอย่างเดียวคำถามคือเราจะเอาเรื่องของโลจิสติกส์นะครับไปช่วยเหลือสังคมได้อย่างไรนะครับทางคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยได้ร่วมมือกับบริษัท JWD สิ่งแนวคิดของเรานะครับเราเล็งเห็นความต้องการของคนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครคำถามคือถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพเราอยู่ที่นนทบุรีเราจะส่งความช่วยเหลืออย่างนี้นะครับเข้าไปในจังหวัดสมุทรสาครได้อย่างไรวันนี้นะครับคำตอบมีแล้วครับคำตอบก็คือโครงการที่เรากำลังทำอยู่นี่ครับโครงการที่เรียกว่า Deliver Kindness นะครับคือการส่งมอบนะครับความมีน้ำใจส่งมอบความช่วยเหลือของผู้คนต่างๆนะครับที่ถ้าท่านต้องการประสงค์อยากส่งความช่วยเหลือแต่ท่านไม่สามารถเข้าไปในสมุทรสาครได้นะครับคณะบัญชีจุฬาร่วมกับ JWD ก็เลยสร้างโครงการนะครับที่สรรสร้างสังคมตรงนี้ออกมาเราจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับทำให้ความช่วยเหลือของท่านน้ำใจของท่านนะครับไม่หยุดที่มือของท่านแต่เราจะช่วยส่งมอบทุกๆความช่วยเหลือนะครับจากกรุงเทพจากผู้คนจากประชาชนคนไทยนะครับทั้งหมดนะครับหลั่งไหลสู่สมุทรสาครที่ต้องการความช่วยเหลือจากท่านเราอยากให้ทุกๆที่นะครับรวมถึงสมุทรสาครเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยทั้งหมดในประเทศไทยด้วยครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางคณะบัญชีนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องการมีโครงการที่ดีๆอย่างนี้กับทาง JWD นะครับจริงเราในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็อาจจะมองในมุมมองของผู้ประกอบการที่อาจจะมี พื้นที่อยู่ในสมุทรสาครนะครับพอดีได้รู้จักกับท่านรองศาสตราจารย์วิเลิศนะครับก็ได้คุยเรื่องตรงนี้ไปนะครับก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็สามารถส่งเสริมให้ทั้งสองส่วนนะครับโดยเฉพาะในส่วนในเรื่องของโลจิสติกเองนะครับที่นอกจากทำการค้าแล้วเนี่ยอาจจะมาเรื่องของการที่ให้ประโยชน์กับท้องถิ่นเองนะครับโดยที่ทางอาจารย์ก็มีคำแนะนำในส่วนตรงนี้ว่าจะควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้นะ
รูปแบบการดำเนินงานเนี่ยครับง่ายมากเลยครับแค่ท่านนะครับดูเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเข้าไปใน QR Code ของเรานะครับแล้วท่านก็นะครับมาติดต่อที่คณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราก็จะมีพื้นที่รับนะครับรับความช่วยเหลือของท่านแล้วหลังจากนั้นนะครับ JWD ก็จะมีระบบนะครับขนส่งมารับมอบน้ำใจความช่วยเหลือของท่านส่งต่อไปยังที่สมุทรสาครไปยังคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไปในสมุทรสาครหรือไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หรือจะเป็นศูนย์นะครับที่ รักษาโรค COVID-19 ทั้งหมดเนี่ยครับจะถึงมือผู้รับอย่างแน่นอนครับ
ในส่วนของเราเองคงต้องมาดูเรื่องของการที่จะกระจายสินค้าที่จะเข้าไปในตัวของสมุทรสาคร ซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่สีแดง ซึ่งวันนี้ทุกคนอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าไปนะครับ แต่เราเองมีพื้นที่ที่เราสามารถจะกระจายได้อยู่แล้ว ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าเป็นให้บริจาคสินค้าเข้ามาสิ่งของเข้ามาเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้น เพื่ออาจจะเป็นความกลัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ทางเราก็จัดการให้ได้ทุกขั้นตอนครับ
โครงการนี้นะครับได้เริ่มมาได้ไม่นานนี้นะครับแต่เสียงตอบรับดีมากเลยครับแล้ววันนี้เรายังต้องการความช่วยเหลือจากท่านอีกนะครับวันนี้เรามีการได้รับความช่วยเหลือนะครับจากทุกท่านนะครับมาที่คณะบัญชีจุฬาความช่วยเหลือที่เราต้องการจากทุกๆคนเนี่ยนะครับ ยังมีอีกเยอะเลยครับสำหรับคนที่ได้ประสบปัญหาเรื่องของความปลอดภัย COVID-19 ที่สมุทรสาคร ถ้าอย่างวันนี้นะครับถ้าท่านฟังคลิปของเราอยู่นะครับฟังโครงการของเราอยู่นะครับอย่ารอช้าเลยครับวันนี้ที่คนที่สมุทรสาครยังต้องการความช่วยเหลือท่านอีกมากมายครับและในอนาคตนะครับเราจะไม่จำกัดโครงการนี้นะครับเป็นโครงการความช่วยเหลือเรื่อง COVID-19 แต่เพียงอย่างเดียวแต่จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆด้วยก็ได้ครับ สิ่งของทุกอย่างนะครับที่จำเป็นนะครับผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของที่จำเป็นเฉพาะการรักษาโรคนะครับเป็นสิ่งของอื่นๆด้วยนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่อาหารนะครับแต่เป็นเรื่องของเสื้อผ้านะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์อุปกรณ์ความปลอดภัยหรืออะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับการดำรงชีวิตอย่างปกติสุขของคนคนหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครและทั้งหมดคือคำตอบที่เราจะสามารถช่วยเหลือทุกๆคนในจังหวัดสมุทรสาครได้ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับวันนี้ซึ่งต้องเรียนว่าในส่วนที่เป็นโรงพยาบาลสนามเองเนี่ยต้องขาดค่อนข้างเยอะ อุปกรณ์ทางการแพทย์เองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะชุด PPE ถุงมือยางนะครับ ซึ่งวันนี้ได้เรียนปรึกษากับทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็อย่างเช่นน้ำมันพืชหรือผ้าอนามัยเองก็เป็นสิ่งที่ยังขาดแคลนอยู่ ตรงนี้ก็เราก็อยากจะรวบรวมตรงนี้ไปให้มันเหมาะสมกับตัวต้องการของทางจังหวัดเองนะครับ
บริษัทโลจิสติกในประเทศไทยมากมายนะครับแล้วก็ส่วนมากเป็นบริษัทต่างชาตินะครับกล้าพูดได้ว่านะครับโครงการที่เราอยากจะส่งความช่วยเหลืออยากเป็นโครงการที่ร่วมมือกับบริษัทโลจิสติกที่เป็นของคนไทย JWD นะครับนอกเหนือจากเป็นบริษัทโลจิสติกที่ดำเนินการทางด้านโลจิสติกแล้วนะครับมีความเป็นไทยอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เหมือนกันกับปณิธานของคณะบัญชีจุฬาคือเราไม่อยากจะนะครับเป็นหน่วยงานหรือเป็นองค์กรนะครับที่ทำงานนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ของลูกค้าแต่เพียงอย่างเดียวแต่เราต้องการส่งความช่วยเหลือนะครับซึ่งโครงการที่ว่าเราก็คือ การช่วยเหลือสังคมรูปแบบที่เรียกว่า Digital Social Responsibility คือการช่วยเหลือสังคมเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเรื่องของ CSR Corporate Social Responsibility แต่วันนี้โลกทุกอย่างเป็นดิจิทัล ดังนั้นการปรับรูปแบบความช่วยเหลือเป็น DSR Digital Social Responsibility ดังนั้นโครงการ DSR Digital Social Responsibility ที่ร่วมมือกันจึงเป็นโครงการที่จะพัฒนานะครับ และในโครงการนี้ถ้าพัฒนาต่อๆไป เราจะขยายผลไม่เป็นแค่สมุทรสาครแต่จังหวัดเดียว แต่ขยายไปทั่วๆนะครับประเทศไทยเลย
ในส่วนของเราร่วมมือกับทางจุฬานะครับ เราเองก็ดำเนินการ ในระยะตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะโควิดอย่างเดียวนะครับ เราคงต้องไปดูอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับทางสังคมนะครับ ซึ่งอาจจะต้องเรียนปรึกษาท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็มีการให้ความเชื่อมั่นกับทาง พนักงานเราเองนะครับ แล้วก็ผู้ลูกค้าที่เราอยู่ใน ที่จะใช้บริการของเราเองว่าเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง ส่วนที่สำคัญที่สุดคือเราเองเป็นผู้ประกอบการในจังหวัดเนี่ยนะครับ เราก็มีการระดมทุนนะครับ หรือหาสิ่งของนะครับ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ยังขาดแคลนอยู่เข้าไปให้กับ หน่วยงานทางราชการที่ยังเข้าไปไม่ถึงนะครับ ตรงนี้